กลับมาอีกครั้งกับครัวแบบบ้านๆของชาวนายุคใหม่นะคะ
จ้ะ
แล้ววันนี้ตอนนี้จะเป็นเมนูอะไรคะพี่
พระเอกของเราก็ยังคงเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่เหมือนเดิมนะคะแต่ว่าวันนี้พี่จะพามากินข้าวไรซ์เบอร์รี่ผัดต้มยำ
อีกรอบเลยไหมพี่
ข้าวไรซ์เบอร์รี่ผัดต้มยำค่ะ
<laughs> แล้วต้องมีเมนู
มีวัตถุดิบ
ไม่ใช่ค่ะวัตถุดิบอะไรบ้าง
แล้วก็จะมีข้าว
ข้าว
มีกุ้ง
มีกุ้ง
แล้วก็อันนี้ใบมะกรูดซอยตะไคร้ซอยข่าซอยแล้วก็หอมแดงนะคะต้นหอมซอยเอาไว้โรยหน้ากระเทียมพริก
ใบมะกรูดซอย พริกสด
อันนี้พริกเผา
พริกเผา
น้ำตาลมะนาว พริกไทยแล้วก็น้ำปลา
พริกไทย น้ำปลา
นะจ๊ะ เอาเลยไหม
เอาเลยค่ะพี่
เอาเลยแป้งตำกระเทียมให้พี่ก่อน
ตำกระเทียม หูหน้าที่ประจำเลย
มันเป็นหน้าที่หลักละ
<laughs> หน้าที่รักไปแล้ว
นับหนึ่งจานแล้วกระเทียมไม่ต้องเยอะ พริก2 เม็ด
ใส่พร้อมกันเลยเหรอ
ใช่ตำไปเลย แล้ว2 อย่างพอแป้งตำเสร็จแล้วพี่ค่อยปิดไฟ
โอ้พริกกระเด็นนะจ๊ะ
โอ้กระเด็น
เอาละเอียดมากไหมพี่
ฮะ
เอาละเอียดมากไหม
ละเอียดจุดเตารอนะ น้ำมันใส่ไม่ต้องเยอะ
หนูว่าน่าจะพอแล้วมั้งพี่ พอหรือยังนะ พี่ว่าไง ใส่กระเทียมอีกไหม เหมือนกระเทียมหายเลยอะ
ไม่ต้องพอแล้ว
พริกอย่างนี้เผ็ดไหมคะ
เดี๋ยวมันเผ็ดไป
พริกอย่างนี้เผ็ดไหม
เผ็ดแต่ไม่เท่าพริกขี้หนูสวนหรอกแล้วก็ใส่
ขอเช็ดมือหน่อยนะคะเดี๋ยวเสียบ
จ้ะ นี้เสร็จแล้วก็
ใส่แล้วก็ใส่พริกกับกระเทียมที่ตำแล้วก็ใส่กุ้งเลยเหรอ
ใช่
โอ้
ใส่กุ้งก่อน
ใส่กุ้ง ใส่กี่ตัวคะพี่
4 5 6
6 ตัว
6 ตัว
ตัว แล้วก็อะไรอีกไหม
เอาตะไคร้
ตะไคร้ อัน ใส่เยอะไหมคะพี่
ไม่เยอะ
ไม่เยอะ
เดี๋ยวมันจะ เข้มข้นไป
อันนี้อะไรนะ
ตะไคร้
ตะ
ข่า
ข่า
ใบมะกรูด
ใบมะกรูดใส่อย่างนี้อย่างละหน่อย
ใช่ ก็
หอม
หอมแดง
แดง หอมแดงซอย อันนี้หนูปอกเองเลยนะพี่นะ
หอมแดงอะนะ
ใช่
กุ้งสุกแล้วเราก็จะใส่ข้าวลงไป
หอมอ่ะ
สุกแล้วข้าวมาเทไปเลย
โบะโบะ
หนูพริกเผาให้หน่อย
พริกเผา ใส่เยอะไหมคะพี่ ครึ่งหนึ่งนะคะ
พอ จะ
ประมาณครึ่งช้อนครึ่งช้อน
ใช่ครึ่งช้อนโต๊ะ
ครึ่งช้อนโต๊ะ
แล้วก็ขยี้ให้มัน คลุกเคล้าให้ทั่วข้าว หนูบีบมะนาวมาขีดหนึ่ง
บีบมากีบหนึ่งนะ
ใช่
พอไหม
พอ
โอเค
เอาน้ำปลาให้หน่อย
น้ำปลา พี่ใส่เลยค่ะพี่หนูกลัวมาก กลัวไม่อร่อยถ้าทำเอง <laughs> ต้องฝีมือพี่การ
ข้าวไรซ์เบอร์รี่นี่ดีนะ
เนาะ
ผัดยังไงก็ยังเป็นเม็ด
มันดูสวยมากเลยอ่ะ หอมด้วยอ่ะพี่การ ต้องใส่ใจในขั้นตอนไหนเป็นพิเศษไหมอันเนี้ย
น้ำตาล
น้ำตาลลืมน้ำตาลแล้ว เยอะไปไหมพี่
ไม่เยอะ
ไม่เยอะไป
ปากอะไรฉุน
อยากให้ทางบ้านได้กลิ่นมากๆค่ะหอมหอม
หรี่ไฟลงหน่อยนึง
มีไฟลง
ชิมก่อน
ชิมก่อน เป็นไงบ้างให้หนูชิมด้วย
เผ็ดไปไหม
อร่อยแล้วไม่เผ็ดเลย
เสร็จแล้วปิดเตา เพื่อความสวยงาม
อ๋อ
เราเขี่ยกุ้งออกมาก่อน
ลองมาก่อน จะพอไหมข้าวเนี่ย
อ๋อ อ่ะกด
กดเข้าไป
อุ้ยแน่นแล้ว
แล้วก็ อ๋อ
จวาบ
อ๋อ
จวาบ นี่ เรียบร้อยเมนูนี้ข้าวไรซ์เบอร์รี่ผัดต้มยำ
ร้อย อ่า มีกุ้งไหม
สวยงาม กุ้ง เมนูนี้ของเราก็ทำเสร็จแล้วเรียบร้อยคือเมนูข้าวไรซ์เบอร์รี่ผัดต้มยำกุ้ง
ชื่อยาวเฟอร์
มันสุดยอดมากคือแบบว่าทำงานอยู่ข้างบนนี่กลิ่นขึ้นไปเตะถึงโต๊ะทำงานเลยอะคือแบบต้องวิ่งลงมาดูเอ้ยเขาทำอะไรกินอะ
เราก็เลยจับมา
โอ้ย
จับมาเป็นผู้กล้า
ใช
ใช่ก็เลยแบบเอ้
เลย
่
ยเราก็ขอชิมหน่อยนะอะไรอย่างงี้เ
ได้
อ่ะลองเลยค่ะ
อาละนะขอชิมแล้วนะ โอ้โหข้าวแบบไรเบอรี่แบบสีสันแบบสะดุดมาก
สวยงาม
ตัดกับสีกุ้งสีแดงอะไรเงี้ย
แน่นอน
คือแบบความเห็นของกราฟิกนะฮะสวย
อ๋อใช่ลืมแนะนำอย่าเพิ่งกิน <laughs> นี่คือพี่การนะคะกราฟิกประจำชาวนายุคใหม่ของเรานั่นเองค่ะ
ใช่
ชิ
ชิมเลยค่ะ
ม เดี๋ยว <laughs> คนเละเลย
<laughs> เอาเลยไหม
โอเคโอเค
อือหือ
กุ้งกุ้งกุ้ง
กินกุ้งไหม
กุ้งด้วยกุ้งด้วย
กุ้ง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 
อันนี้ชื่อเมนูอะไรนะ
ข้าวไรซ์เบอร์รี่ผัดต้มยำกุ้ง
โอ้โห ยำกุ้ง
ถึงว่าเหมือนกับว่า เอาข้าวไปคลุกกับต้มยำกุ้งอ่ะ
เครื่องทุกอย่างใส่หมดเลย
รสชาติแบบ จัดจ้านสุดๆอร่อยมากเมนูนี้ ยกนิ้วให้เลยครับ
เย่
ยกนิ้วเลยจ้า